สวัสดีครับสำหรับมิติที่ 6 คลิปนี้ขออนุญาตพูดคุยด้วยการใช้คำพูดแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเกี่ยวข้องกับบ้านหลังหนึ่ง บ้านพลังวิเศษ ขึ้นหัวข้อมาเนี่ยค่อนข้างจะแปลกใช่ไหมครับคือเรื่องนี้ทางผู้บรรยายเองได้ข้อมูลมาจากสำนักข่าวแห่งหนึ่งเขาก็ลงข่าวปกตินี่แหละครับแต่เนื้อหาของข่าวมันค่อนข้างมีอะไรที่คล้ายกับ creepypasta มากๆแล้วมันก็มีหลายอย่างที่ค่อนข้างจะน่าสงสัยนะครับดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องนี้มันคืออะไร เรื่องนี้มันเกิดใน Facebook ครับอยู่ในกลุ่มขายบ้านมือสองระบุพิกัดว่าอยู่ในแถวกรุงเทพและปริมณฑลมีสมาชิกของกลุ่มคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อคุณสอเสือก็แล้วกันนะครับเขาได้ประกาศขายบ้านหลังหนึ่งเอาไว้ลงรูปบ้านเอาไว้หลายรูปซึ่งตรงนี้ต้องขออภัยนะครับตัวบ้านเราไม่สามารถเอามาให้ดูได้ดังนั้นภาพที่เราจะเห็นทั้งหมดนี้เป็นภาพที่ผู้บรรยายสร้างขึ้นมาจาก AI นะครับไม่ใช่บ้านจริงคุณสอโพสต์ไว้ว่าขายบ้านพลังวิเศษมีพลังงานประหลาดที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเกิดจากอะไรวงเล็บไม่มีผีรายละเอียดเพิ่มเติมคุณสอบอกถึงบ้านเลขที่มีทั้งเลข7เลข8เลข9ตั้งอยู่ในซอยแห่งหนึ่งของถนนกรุงเทพกรีฑามีเนื้อที่89ตารางวา3ห้องนอน2ห้องรับแขก2ห้องน้ำ1ห้องครัว2ห้องแต่งตัว1ห้องเก็บของจอดรถได้2คัน คุณสอเพิ่มเติมว่าบ้านหลังนี้อยู่อาศัยมาประมาณ30ปีไม่เคยมีความคิดที่จะขายเพราะอยู่มาตั้งแต่เกิดจนโตโดยบ้านหลังนี้มีพลังงานบางอย่างแต่มันไม่มีผีคุณสอย้ำว่าไม่มีผีหรือวิญญาณในบ้านหลังนี้เพราะไม่เคยมีคนตายในบ้านหลังนี้เลย แต่สิ่งที่เป็นความลับมานานซึ่งคุณสอเคยเล่าให้กับเพื่อนๆที่สนิทบางคนฟังก็คือบ้านหลังนี้จะมีพลังประหลาดหรืออาจจะมีพลังวิเศษบางอย่างคุณสอไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมดแต่พอจะบอกเรื่องราวที่ผ่านมาได้ดังนี้ เวลานอนต้องนอนในห้องนอนซ้ายสุดและเตียงอยู่ด้านในสุดทางซ้ายของห้องหากนอนไม่หลับและตื่นขึ้นมาช่วงตีสามอันนี้หมายถึงตื่นขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งปลุกทุกอย่างรอบตัวจะเปลี่ยนไปสภาพในห้องนอนจะเปลี่ยนแปลงโดยภาพที่เห็นน่าจะแตกต่างกันตามอดีตของบุคคลนั้นๆโดยสิ่งที่เขาเห็นก็คือภาพวัยเด็กอยู่ในสถานที่หนึ่งที่เขาเคยไปมาแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน ในบางครั้งช่วงตีสามเป็นต้นไปเมื่อปิดไฟมืดสนิทและตื่นขึ้นมาเองจะเห็นหลุมดำขนาดใหญ่อยู่ทางผนังของห้อง หลุมดำ ผนังห้อง โดยเคยเจอเหตุการณ์นี้มา 2-3 ครั้ง หากเราไปสัมผัสกับหลุมดำนี้ เราจะได้รับพลังงานประหลาดติดตัวไปด้วย ซึ่งพลังงานประหลาดที่ว่านี้ คาดว่าน่าจะแตกต่างกันในแต่ละคน ส่วนตัวของคุณสอเองนั้น หลังจากได้เคยสัมผัสกับหลุมดำมาแล้ว พอเขาเอามือไปแตะตามเสาของบ้าน เขาจะเห็นอดีตบางอย่างของตัวเองได้ เช่น เห็นภาพของพ่อแม่ ญาติ หรือเสียงบางอย่าง แต่ล้วนเป็นสิ่งดีๆ มันคือความทรงจำในวัยเยาว์ที่คุณสอเองก็ลืมไปแล้ว แต่สามารถพบเจอได้อีกครั้ง ในส่วนของหลุมดำห้ามเข้าไปโดยเด็ดขาด สามารถสัมผัสได้เท่านั้น เพราะคุณอาจจะไม่สามารถกลับออกมาได้อีก ซึ่งคุณสอคิดว่ามันคือห้วงเวลาระหว่างมิติที่ทับซ้อนกัน ในบางครั้งหลุมดำอาจจะมีอะไรบางอย่างโผล่ออกมา คือไม่ใช่ผี คุณสอยืนยันว่ามันไม่ใช่ผี แต่เขาเองก็อธิบายไม่ได้ ในบางครั้งนั่งหลับตาในห้องจะสามารถสัมผัสกับพลังงานประหลาดได้ โดยจะมีหลายความรู้สึกที่เกิดขึ้นมา และเขาเองจะสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ และก็บอกว่าประโยชน์ดังกล่าวมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนั้น คุณสอยกตัวอย่าง หากเรานั่งสมาธิมาจนถึงจุดหนึ่ง ร่างกายของเราจะร้อน มันเหมือนจะสามารถถอดวิญญาณได้ เคยทำอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายทุกครั้งก็จะไม่นั่งสมาธิต่อ เพราะกลัวว่าวิญญาณจะออกจากร่าง และกลับเข้าร่างตัวเองไม่ได้ซึ่งอันนี้คุณสอบอกว่ากลัวจริงๆ เพราะมันไม่รู้จริงๆว่าถ้าวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว จะสามารถกลับเข้ามาในร่างได้หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่คุณสอบอก คือเขาจะสามารถฝันเห็นหรือมองเห็นภาพในอนาคตได้ แต่นานๆจะเกิดขึ้นที ไม่สามารถบอกได้แน่นอน แต่ภาพที่เกิดขึ้นที่เห็นในฝัน จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ แม้กระทั่งวันหวยออก ก็เคยมาแล้ว แต่อยู่ที่บุญของคนคนนั้นด้วย อันเนี้ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณสอเชื่อว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่าง ที่เคยช่วยบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าให้กับครอบครัวหากมีอันตรายใดๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณสอเล่าต่อว่า ตอนที่ยังเด็กๆ เหมือนกับว่าเดินทางไปยังที่ต่างๆได้ ซึ่งจำไม่ได้ว่าทำยังไง แต่พอโตขึ้นมาก็ลืมไปหมด จำได้แค่ว่ามีสถานที่ที่เคยไป แต่พ่อและแม่บอกว่าไม่เคยพาไปเลย คุณสอยืนยันว่ามันไม่ใช่ความฝันนะครับ ซึ่งคุณสอได้ตบท้ายว่าจริงๆมันยังมีเรื่องราวมากกว่านี้ แต่ก็ขอเล่าประมาณนี้ไปก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะยาวไป ไว้มีคนสนใจจริงๆ จะเล่าให้คนคนนั้นฟังครับ จุดต่อมาที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆก็คือ คุณสอได้ระบุว่าบ้านหลังนี้มันจะเหมาะกับใครบ้าง คนกลุ่มแรกที่คุณสอบอกว่าเหมาะนะครับ ก็คือคนที่อยากสัมผัสพลังประหลาดจริงๆ ที่ไม่ใช่ผีและก็ไม่ใช่วิญญาณ คนกลุ่มที่2คือคนที่มีพลังพิเศษในตัวเอง อาจจะช่วยให้พลังในตัวของคุณตื่นขึ้นมา หรือเพิ่มมากขึ้น คนกลุ่มที่ 3 คือคนที่เชื่อเรื่องพลังวิเศษ มันคือโอกาสครั้งสำคัญของคุณแล้วจริงๆ คุณสอก็พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ คนกลุ่มที่ 4 หมอดู เพราะเคยทำตอนที่อยู่บ้านหลังนี้ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่มาดูดวง ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และก็วงเล็บว่าคำทำนายค่อนข้างจะตรงหลายครั้ง จนน่าตกใจ จึงเมื่อเลิกทำไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เพราะมันไม่รู้ว่าคำทำนายตรงนั้น มันเกิดจากอะไรกันแน่ เมื่ออธิบายไม่ได้ก็เลยไม่อยากทำต่อ คุณสอบอกว่าผมไม่อยากกำหนดชะตาชีวิตให้กับคนอื่น เพราะจะทำให้โชคชะตาของตัวเองถึงหายนะได้ ขายบ้านหลังนี้ราคา 33.3 ล้านบาท เดี๋ยว เดี๋ยว 33 ล้านบาทเลยเหรอ วงเล็บว่าต่อรองได้นะครับ หากสนใจจริงๆ และชอบบ้านหลังนี้จริงๆ คุณอาจจะหาอะไรแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว หรือปล่อยเช่าบ้านเดือนละ 3.3 แสนบาท ด้วยความเคารพนะครับ ภาพต้นฉบับของบ้านหลังนี้เนี่ย ถ้าใครได้ดูในข่าว จะเห็นว่าเป็นบ้านชั้นเดียว ขนาดก็ค่อนข้างจะไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนัก แต่คิดราคาบ้านไปเนี่ย ระดับบ้านที่ปลูกในโครงการที่ขายราคาแพงมากๆเนี่ยยังไม่ได้ราคาเท่านี้เลยนะครับ เอามาต่อกันดีกว่าครับ คุณสอยืนยันทิ้งท้ายว่าทุกสิ่งที่เขียนขึ้นมาคือเรื่องจริง ไม่ใช่โพสต์ขำๆ อันนี้คือเรื่องจริงและขายจริงๆ 100% แต่เรื่องพลังวิเศษหรือพลังประหลาด มันคงขึ้นอยู่แต่ละบุคคลว่าจะเจอไหมนะครับ จะให้ผมอยู่เป็นเพื่อนในช่วงเวลาที่ต้องการก็ได้ ไม่รับติดต่อทาง Facebook Line นะครับ สามารถโทรศัพท์ได้เท่านั้น แล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อเอาไว้ นี่แหละครับ เรื่องราวที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ Creepypasta ซึ่งสาเหตุที่ผู้บรรยายมองว่าเรื่องนี้มันใกล้เคียงกับ Creepypasta ก็เพราะว่า 1. มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องผี ซึ่งคุณสอเองก็ยืนยันในโพสต์แล้วนะครับว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องผีแน่นอน ไม่เกี่ยวข้องกับวิญญาณด้วย เกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับล้วนๆเลย อันเนี้ยตรงตามคุณสมบัติของ Creepypasta ต่างประเทศเลยครับ อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือ มีกฎของการเข้าไปอยู่ด้วย ซึ่งกฎแต่ละข้อนั้นก็ตรงกับในหมวดหมู่ของ Creepypasta กฎการทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ และทีนี้หลาย ๆ คนก็คงสงสัยว่าทำไมทางมิติที่ 6 ถึงไม่เอาภาพบ้านจริง ๆ มาให้ดู ก็ต้องบอกตรงนี้นะครับว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล คุณสอเองก็เป็นบุคคลธรรมดา ไม่ใช่บุคคลสาธารณะอะไร ผู้บรรยายเองก็เข้าไปตรวจสอบที่โปรไฟล์ของคุณสอแล้ว แล้วก็ได้พบอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผู้บรรยายไปตรวจสอบที่โปรไฟล์ของคุณสอ มันไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเล่านี้นะครับ แต่มันมาจากความเห็นที่อยู่ภายในกลุ่มขายบ้านกลุ่มนี้นี่แหละครับ มีความเห็นของหลายท่าน ไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่าคุณสอจะขายบ้านหลังนี้จริง ๆ บางคนก็บอกว่าขายขำหรือเปล่า แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่ได้ออกมาโพสต์ค่อนข้างแปลกๆ ก็คือออกมาทวงหนี้ นั่นแหละครับที่ทำให้ผู้บรรยายต้องไปตรวจสอบที่โปรไฟล์แล้วก็ได้พบว่าที่โปรไฟล์ของคุณสอเองนอกจากคุณสอจะแชร์เรื่องนี้แล้วก็ได้เปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ด้วยซึ่งตรงนี้มันแปลกนะครับคือในกลุ่มขายบ้านมือสองเนี่ยทางคุณสอได้ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นไปเรียบร้อยแต่ในโปรไฟล์ส่วนตัวของคุณสอกลับเปิดให้คนทั่วไปสามารถแสดงความคิดเห็นได้ผู้บรรยายก็เลยลองไล่อ่านไปปรากฏว่าเรื่องนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องหลายๆอย่างกับผู้คนมากมายอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีความที่จะต้องมีการขึ้นโรงขึ้นศาลไปในอนาคตใครสนใจที่จะตามหาเรื่องราวนี้ถามว่าต้องไปหาที่ไหนก็ลองพิมพ์หาใน Google ดูว่าบ้านพลังวิเศษเจอคำนี้ที่ไหนในเว็บสำนักข่าวสารก็ลองเข้าไปหาดูว่าชื่อกลุ่มขายบ้านนี้ชื่อว่าอะไรซึ่งมิติที่6เองก็ขอแนะนำว่าไม่ควรเข้าไปตามอ่านความจริงที่เกิดขึ้นในโปรไฟล์ส่วนตัวของคุณสอนะครับเพราะว่าทางมิติที่6ที่นำเรื่องนี้มาเสนอไม่ได้มุ่งหวังที่จะให้เกิดเรื่องอะไรที่มากมายไปกว่าความสนุกสนาน นี่มันคือ creepypasta ของจริงคุณสอยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ พวกเรารู้กันแค่นี้ก็พอครับ หลังจากจบรายการมิติที่6แล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี